ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ปอได้ใบชะพูมาเยอะเลยค่ะ ใบชะพูนะคะ เยอะมาก เยอะมากค่ะ ใบชะพู ใบชะพูนะคะ สามารถเอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างเลยนะคะ แกงอ่อม ถ้าคนกินเจก็เป็นแกงอ่อมหอยนะคะ อ่อมเห็ด เห็ด เห็ดเจ ไม่ใช่อ่อมหอย คนไม่กินเจอ่อมหอย คนกินเห็ด โอ้ยไม่ใช่ คนกินเจ กินเห็ด อืม เนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ วันนี้ได้ใบชะพูมาเยอะมากเลย ประโยชน์ของใบชะพูก็มีนะคะ มีเยอะมากเลยนะคะ ได้ยินรู้สึกว่าจะสิบเจ็ดข้อเลย แต่ปอก็จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้าง รู้ว่าช่วยในการเจริญอาหารข้อหนึ่งนะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของอ่ารักษาเกี่ยวกับโรคเบาหวานอะไรเงี้ยค่ะ สำหรับใบชะพู เยอะมากค่ะ ใบใหญ่ๆมาก ใบใหญ่มากเลยค่ะ เอาไว้กินกับเมี่ยงสด ทำทำเมี่ยงสดอะค่ะ แล้วก็กินกับพวกแหนมคุก ปอเปี๊ยะ ค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการ บำรุงธาตุ ใช่ใช่ ช่วยในเรื่องของการบำรุงธาตุ แกงอ่อมก็อร่อยนะคะ อ่อมใส่เห็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาเห็ดออรินจิมาแล้วก็เอามาอ่อม ค่ะ แต่ปอกินคู่กับ ปอเปี๊ยะทอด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  แบบ กินดีกว่า นี่ มาเลยค่ะ ปอเปี๊ยะทอดแมว กินโชว์เลย อยู่ในดงใบชะพูเลยวันนี้ค่ะ บำรุงธาตุนะคะ บำรุงเลือด บำรุงธาตุ อืม อร่อยมาก อืม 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 อร่อย อร่อยจริง สำหรับใครที่มีอยู่บ้าน